นี่นี่นี่ เรียบร้อยครับ กระทิงครับผมนี่ติงเฮ้ยพี่น้องผม ปลาบูครับ เจออีกแล้ว กระทิงอีกแล้วครับผม นี่เป็นไดเป็นไดพี่น้อง โอ้ มีอาการครับพี่น้อง มีอาการครับหลังนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่พี่น้องผมอุ้ย เฮ้ยไอ้ข้าวครับผม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อยเสร็จ โอ้โห พี่น้องผม ปลาค้าวครับ นี่เป็นไดเป็นไดพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ โอ้ เป็นได เรียบร้อยเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยไปแต้มหนึ่งครับนี่ ปลาค้าวใส่กำลังงามครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยว ขออนุญาตตั้งกล้องพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง โอ้ยเกือบเต็มจอ ไอ้ข้าวครับ ดุนกำลังงามๆนะครับพี่น้องผม ใส่ ใส่ห้าหกขีดครับพี่น้อง เอามาพี่น้องผม มายามเบิ่งอีกหลังหนึ่งนะครับพี่น้อง หลังจากหลังมาหัน ได้ปลาค้าวไปแล้วนะครับพี่น้องผม เอามาลุ้นนี่อยู่ปลายนี่แหละพี่น้อง ลุ้นกันครับถ้าว่ามีเป็น ปลายไม้เป็นเปียกๆนะครับพี่น้อง นี่สงสัยครับสงสัย เอาขออนุญาต ต้องขออภัยพี่น้องเออเรือลำหน่อยครับ ไทยบ่ได้มุมปานใดนะครับพี่น้องผม ต้องขออภัยพี่น้องหลายๆ อุตส่าห์เบิ่งผู้ให้ต่างพ่อผู้เพิ่นดีพี่น้องเอ้ย เอ้า ลุ้นกันครับว่ามันสิได้จักโตบ่ มีติ่งอยู่เด้อพี่น้อง มีติ่งอยู่ ไปลุ้นไปทางหน้าครับ โอ้หลังแรกกันหลอด หลอนนี่เฮาบ่ใส่เหยื่อดอกพี่น้อง ไว้แต่ว่าใส่ตอนกลางคืนนะครับ นี่ เบ็ดที่ใส่ครับเบอร์สิบห้าโมเบอร์สิบหกนะครับพี่น้องผมเหยื่อชิคเดียนครับ มีสิทธิ์ลุ้นพี่น้องผม ดินคือ เฮ้ยพี่น้อง นี่นี่นี่ เรียบร้อยครับ กระทิงครับผม อุ้ยปลาหลาด นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่พี่น้องผม ปลาหลาดครับ อุ้ยสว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 ย แบบปลาหลาดสวยๆเลยพี่น้องเอา บ่มีหอดเดี๋ยวมา จับกดก่อนโอ้ย เริ่มคักเริ่มแน่เนาะ เอา ขออนุญาตปลดเบ็ดนะครับนี่ ปมเบ็ดจารย์วูสิผูกไว้แบบนี้นะครับพี่น้องผม ผูกไว้แบบนี้ ถึงทบปั๊บออกเรียบร้อยนะครับพี่น้องผมนี่ เรียบร้อยครับแต้มแรกปลาหลาดสวยๆ ปลาหลาดปลากระทิงนะครับพี่น้อง เออ เอา ลุ่นต่อครับ อือฮึ มีติงเฮ้ยพี่น้องผม ปลาบูครับ เออเขาล็อกเขาล็อก เอ้ยตัวนี้พอดีครับพี่น้องเฮ็ดเงี้ยเบ็ด นี่ ปลาบูโอ้ยไปเช็ดเหยื่อปลาโดเด้อพี่น้องมื้อนี้ ได้กัน เอ้า ตัวนี้ปลดได้อยู่ เอา รุ่นต่อครับผม มีแค่ตัวบ่ คือมิดเด้อเนาะ อุ้ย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 นั่นพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจออีกแล้ว กระทิงอีกแล้วครับผม กระทิงอีกแล้ว อุ้ย สวยงามครับอุ้ยอ้วนตุ๊บเลยตัวนี้ เอาปลดยาก ขออนุญาต แก่ปมกันแล้วพี่น้องผม นี่ เต็มสองครับกระทิงครับสวยๆเลย เจ้า เอา รุ่นตัวครับ มีอีกบ่ โอ้ยเบิดแล้วพี่น้องบ่มี เผือกสุดท้ายพอดีครับพี่น้องผมใส่ไว้สามเผือก สี่เผือก เผือกเผือกเผือกอันหนึ่งได้ปลากระแยงครับพี่น้องผมแต่ว่าพอได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง เผือกสองนี่มาได้ปลาค้าวตัวหนึ่ง เผือกสามนี่โอ้ยเข่าหลอกพี่น้องสามเต็ม <laughs> ประหลาดเอ้าจังไปเบิ่งผลงานเทิงโคกพี่น้องผม เอาพี่น้องผม เรียบร้อยขึ้นเรือมาแล้วเรียบร้อยนะครับเบิ่งผลการผลงานจารย์วู เอาเดี๋ยวสิเก็บขึ้นมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับพี่น้อง สิพ่อได้อยากได้กินบ่ไป นี่ครับผม ผลการผลงานโดยรวมพี่น้องผม ได้ ไอ้ข้าวมาตัวหนึ่ง แล้วก็ ครับ แจ๋วครับแจ๋วแจ๋ว ถือว่า เรียบร้อยแล้วง่ายนะครับพี่น้องผมเอา มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จารย์วูเด้อพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดมักกะลงไว้พร้อมนะครับพี่น้องผม เอาคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ มายามเบ็ดรอบนี้ถือว่าเขาล็อกนะครับพี่น้องผม เอา จังพบจังพอกันไหมพี่น้องอายุบันขวัญยืนเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยโชคดีโชคมันอย่าเจ็บอย่าจนกันสู่คู่สู่คน สวัสดีครับพี่น้องผม เขียวครับใส่กับปุงเงียนี่แหละขึ้นเมื่อ